ความเชื่อและความศรัทธาของงูใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขงหรือพญานาคในพุทธศาสนาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงฝั่งไทย แต่ในสปป.ลาวความเชื่อและความศรัทธานี้ยังคงฝังลึกอยู่ในวิถีชีวิต เพราะแม้แต่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอย่างพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ก็ยังคงมีความเกี่ยวพันกับพญานาค และเชื่อว่าลึกลงไปใต้พระธาตุหลวงคือเมืองบาดาล เจ้าแห่งพญานาคคอยปกปักรักษาพระธาตุหลวงอยู่
แต่ถ้าแพ้เขาไม่ได้ใส่เสื้อพื้นใดก็เป็นนี่เกีย
รูปอันนั้นรูปโปรไฟล์
เนอะ
ใช่เขาต้องมีรูปโปรไฟล์ไว้ตัวเขาไม่ได้เด็ดชื่อลุงที่วาไว้ เออสอนอเดดาเต็มโตตัว ไม่มันหลุดก็เลยเข้าไปใหม่
ความจริงไม่ตายนัดหมายกับแม่หญิงลาวผู้หนึ่ง
เขาเจ้าพักเบรกเขาเจ้าได้ออกเหลือ30 กว่าคน
ยัง
เลขเขา เลขเขาเมื่อไหร่เดี๋ยวไม่สิเต็ม
ถือขนมประเพณีวัฒนธรรมของลาวไว้เป็น
เลยปิดกล่องรอบ
ได้เวลาโอเค
ประทับใจ
อ้าวยังไม่ไปนะ
แม่เยสุพีทลูกค่ะแม่ลูกเอาหนันมาให้ของกิน
เอามากินมากิน
ไปกินกับน้ำปลาน่ะนะรู้ส่วนอายุนี่นะเขามีปลาร้า ตำซั่ว
กินแล้ว ให้หนูด้วย
เป็นพระธาตุที่ มี
นะพิมพ์นางยิงสิล่ะ เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนะพิมพ์ อันนาลีเลยบอกว่า อันผู้พิมพ์พิล่าคนซ้อมตัวเหมียวอาจารย์
ไปงานหรือว่าถ้าพอไปงาน
ความมืดนะยืนสิล่ะ
ถ้าเป็นไปงานอยู่เป็นศูนย์เป็นสัปดาห์ลองดูได้ไหมตรงนั้นก็เรียนผ่านมาทุกวัน
ต่าง
ที่ลงย้อนหลังเอา
ช่วงค่ำก็จะ